อู่ในเครือก็คือ อู่ซ่อมรถยนต์ที่บริษัทประกันภัยรถยนต์แต่ละบริษัทเข้าไปทำสัญญาไว้ เวลาที่รถของลูกค้าของบริษัทประกันภัยเกิดอุบัติเหตุปุ๊บก็สามารถเอาไปซ่อม ในอู่ในเครือลูกค้าที่เอารถไปซ่อมไม่ต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อน บริษัทประกันภัยจะคุยงานกับทางอู่โดยตรง และจบงานซ่อมโดยที่ลูกค้าสบายใจได้เลยครับ เวลาที่เราไปเกิดอุบัติเหตุ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอู่ในเครือของบริษัทประกันภัยนั้นๆ อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปแนะนำครับ เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า We Can Fix เข้าไปที่เว็บไซต์ให้เลื่อนลงมาข้างล่างเล็กน้อยครับ คลิกไปที่อู่ในเครือครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าเราใช้บริการหรือเป็นลูกค้ากับบริษัทประกันภัยอะไรอยู่ เลื่อนลงไปข้างล่าง ทางซ้ายมือจะมีแถบเมนู เขียนไว้ว่าประเภทเบี้ยประกันภัย ผมขอยกตัวอย่างมาเป็นเบี้ยอู่แล้วกันครับ คลิกไปที่เบี้ยอู่ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีกเล็กน้อย จะมีคำว่าอู่ในพื้นที่ราชบุรี เลือกพื้นที่ในเขตอำเภอ มันก็จะมีอู่ขึ้นมาให้เราได้เลือก เมนูข้างซ้ายก็ยังมีเมนูอื่นๆ ที่เราสามารถเลือกแล้วก็กรองได้อีก ถ้าเราอยากจะกลับไปหน้าแรกนะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ครับโลโก้ เสร็จแล้วก็ไปเริ่มต้นในการเลือกอู่ในเครืออีกครั้งหนึ่ง สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ เบอร์ติดต่อชำระเงินแบบไหนเป็นเงินสด เงินโอนนะครับ แล้วก็รับซ่อมรถประเภทไหนบ้าง รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุกนะครับ เปิดปิดกี่โมง สิ่งอำนวยความสะดวกระหว่างที่เราไปนั่งรอนะครับ ว่าเขามีบริการในเรื่องของอะไรบ้าง เช่น Wi-Fi มีห้องพักไหมนะครับ เข้าผ่านโทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่ Google เข้าเว็บไซต์ WeCanFix ได้เลย หน้าตาเหมือนกันนะครับ จิ้มไปที่อู่ในเครือครับ กรุงเทพประกันภัย ด้านซ้ายมันจะมีรูปแว่นขยายอยู่นะครับ จิ้มเข้าไปแถบเมนูขึ้นมาให้เราได้เลือกนะครับ เหมือนกันเลยกับในคอมพิวเตอร์ในก็เลือกเป็นเบี้ยอู่หรือเบี้ยศูนย์ครับ เลือกจังหวัดเสร็จแล้วจิ้มไปที่แว่นขยายอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อปิดตัวแถบด้านข้างให้หลบไปทางด้านซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถดูข้อมูลได้เหมือนกับในคอมนะครับ สามารถดูได้ว่าอู่นั้นเป็นบริษัทในเครือของบริษัทประกันภัยอื่น ๆ อะไรบ้าง ด้านล่างสุดทางขวามือนะครับ